โอ้ มันก็สวยมากนะธรรมชาติมากๆเลยดูดิ โอ้โหสวยจัดเลยอะ ต้นตรงนั้นเฮ้ย พี่เจออะไรไหม ทุกคนเจออะไรไหมอะ ผมผ่านไปผมตกใจนะ เหมือนมีคนนั่งอยู่งั้นนะเจอไหมเจอไหม เจอไหม ใครมาทุกคน ผมยาวมากเลยอะ ชื่ออะไรวะนะ ตรงไหนอะไหนบ้านเขา ต้นไม้ใหญ่นี่เหรอ บ้านของคุณอยู่ไหนครับคุณ ฮะ สวัสดีครับ ก็สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ผมแฝดใหญ่นะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินเข้าไปที่น้ำตกหน้าผานะ เป็นน้ำตกที่พี่หลายคนก็คงจะเคยเห็นแล้วก็คิดว่าคงเจอ ในคลิปกันมาบ้างแล้วทุกคนนะเป็นคลิปเป็นน้ำตกที่ผมเคยพา คนป่าบารูราซู มาอาศัยที่นี่ช่วงหนึ่ง รวมทั้งยายถุงดำนะที่ผมเคยพามาที่นี่ ซึ่ง ผมอยากกลับมาดู ว่าจะสามารถเป็นที่พักให้กับ คนป่าได้อยู่หรือเปล่า ก็ตอนเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปนะคลิป ที่เคยลงไป ที่เจอบาลูออกมาขอความช่วยเหลือให้ช่วยดับไฟป่าทำแนวกันไฟ ผมคิดว่าพวกเขาเดือดร้อนจากไฟป่ามากๆแล้วก็ผมไม่อยากให้พวกเขาต้องมาสูญเสียอะไรหรือว่าสูญเสียคนใน เผ่าไปแบบอย่างนี้หรือว่าง่ายเกินไปอ่ะทุกคน ไฟป่าทำให้พวกเขาเดือดร้อนนะเรื่องการหาสัตว์ล่าสัตว์ต่างๆหรือว่าการดำรงชีวิตควันไฟต่างๆมันเข้าไปในถ้ำ ทำให้พวกเขาอยู่ลำบาก ถึงแม้ว่าควันไฟอาจจะไม่ถึงถ้ำเอ้ยตัวไฟอาจจะไม่ถึงถ้ำก็ตามแต่ว่าควันไฟมันลอยมาถึงนะ ผมก็เลยอยากมาดูตรงนี้เพราะตรงเนี้ยผมคิดว่าไฟป่ามาไม่ถึงนะ มีแนวน้ำมันกั้นอยู่ที่บาลูอยู่มันไม่มีน้ำทุกคนมันทำให้ไฟป่าเข้าถึงง่ายนะ เดี๋ยวผมจะไปดูว่าตรงนี้สามารถ เป็นตรงไหนบ้างที่จะมาทำที่พักแล้วก็ช่วยกันทำที่พักให้กับบาลูคนป่าครอบครัวบาลูหรือว่าเผ่าของบาลูมาพักอาศัยที่นี่ แล้วก็มันจะมีที่พักที่ผมเคยสร้างไว้ เคยเอาไฟชีตมาขึง แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างนะ พังไปหรือยังหรือว่ายังสามารถใช้งานได้อยู่ไหม โอเคทุกคนก็ฝากพี่ FC นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ของผมทีนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปที่น้ำตกหน้าผานะครับผมไป นี่นะพี่ ก็จะเริ่มเดินเข้าไปละ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเป็นพวกดงใบดงบอนนะผมจะหาทางลงไปก่อนเพราะว่า ที่บอกหาทางมันค่อนข้างจะ รกนิดหน่อยนะ ผมไม่ได้มานานละ สายน้ำก็ยังมีอยู่ไม่ถือว่าแห้งพี่ๆนี่ยังมีน้ำไหลผ่านเจอไหม ยังสวยอยู่นะ น้ำถือว่ายังมีสามารถพักอาศัยหรือว่าประทังชีวิตได้สบายๆนะน้ำที่นี่ โอ้ทุกคนน้ำสวยมากเลยน้ำใสมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างล่างกันนะทุกคนนะ ไปดูที่พักหาที่พักให้กับ คนป่ากันโหต้นไม้ต้นนี้สวยมาก ที่ถือว่ามันไม่แห้งแล้งเหมือนที่อื่นนะเพราะว่ามีน้ำหล่อเลี้ยงต้นไม้บริเวณต้นนี้แถวนี้ให้มันดูชุ่มชื้นให้มันดูสดตลอดเวลาเลยทุกคนดูดิ ที่อื่นจะดูแห้งใช่ไหมที่นี่คือดูสดดูแบบเขียวขจีมากๆเลยพี่ๆไป เดินกันต่อนะ ถ้าคิดว่าถ้าพวกบาลู จำที่นี่ได้ก็คงจะมาที่นี่กันนะแล้วก็ มาใช้พื้นที่ตรงนี้ในการพักอาศัย แต่ช่วงแบบนี้เขาคงจะคิดมากเพราะว่าคนในเผ่าหลายคนก็ค่อนข้างจะ กลัวการออกไปข้างนอกนะ ยิ่งออกมาคนแปลกหน้าเขายิ่งกลัวนะผมว่านะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคนป่าก็ไม่คุ้นเคยกับพวกเราอยู่แล้ว ยกเว้นบาลูราซูที่เราเข้าไปหาเขาจนเขารู้สึกว่าเราปลอดภัยกับเขานะ ทำให้เขามั่นใจตัวเรา ผมคิดว่าพี่หลายคนก็จำที่นี่กันได้นะว่าเป็นน้ำตกที่ผมเคยพาบาลูราซูมา นกเยอะมาก กึ๊บ เฮ้ยกระรอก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  โอ้วิ่งไวมากมันมากินลูกไม้แน่เลยผมว่า น่าเป็นลูกไม้บริเวณแถวนี้ทุกคน ว้าวนี่สวยมากเลยอะดูดิดูสะอาดตามากๆเลย เฮ้ย มันมีกิ่งไม้หักเลย โอเคเดี๋ยวไปกันต่อ ใกล้ถึงแล้วทุกคน อีกนิดเดียว อึ๊บ อึ๊บ เสียงเหมือนกระรอกวิ่งเลย นี่ทุกคนต้นไม้ต้นนี้สวยมากบอกเลย นี่ ผมชอบมากต้นเนี้ยผมชอบจริงๆนะ พี่ FC ครับ ที่นี่มีนกหลายอย่างมาก ซึ่งผมได้ยินเสียงนกคือ มันเป็นนกเหมือนพวกนกแก้มแดงอะทุกคน ตรงหัวจุกอะ ตอนที่ต้นเนี้ยมีลูกไฟมันขึ้นนะทุกคนนกแบบบินว่อนเลยนะทุกคนนะ ตรงนี้ถ้าทุกคนจำได้นะผมเคยพาคนป่ามา ปีนเล่นนะตรงนี้ สวยมาก เดี๋ยวผมจะพาพี่ FC ไปดูด้านล่างนะจุดที่ผมเคยให้คนป่าอยู่ เป็นน้ำตกที่เป็นหน้าผาแล้วก็ด้านล่างจะมีเหมือนเป็นเกาะกลางนะที่ผมสามารถลงไป นั่งพักผ่อนแล้วก็ กางเต็นท์ด้านล่างได้ถ้าคิดจะทำจริงทำได้นะ ไปทุกคน ทุกคนครับเหมือนที่พักที่ผมเคยทำให้ คนป่านะพังหมดทุกคนนะ ได้ดู นี่พี่ตรงเนี้ย เจอไหมจะมีระเบียงไม้ที่วางไว้อยู่อะ ไฟชีสหายหมดละไม่มีอะไรเหลือแล้วทุกคน น่าจะไม่ได้ต้องทำใหม่แล้วต้องทำถ้าจะย้ายมาอยู่ที่นี่ นี่ทุกคนมันจะมี บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะที่ผมถือว่าเป็นบ่อน้ำที่ ชีปะขาวก็เคยมาทำพิธี นะทุกคนตรงเนี้ยผมเคยเจออยู่ ว้าว สวยมาก เจอข้างล่างไหม จะมีเป็นเกาะกลางอยู่ เป็นรูปหัวใจทุกคนดูดิ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เกาะหัวใจก็ว่าได้ เหมือนรูปหัวใจเลยพี่ดูมุมเนี้ย เพราะมีอันนี้มันคั่นกลางพอดี สวยจัด นี่นะ ตรงนี้ก็คนป่าเคยใช้ชีวิตที่นี่กัน พักหนึ่งนะ หลังจากที่เหตุการณ์อะไรดีขึ้นเขาก็กลับไปอยู่ที่ถ้ำกันนะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นจุดที่คิดว่าน่าอยู่นะ แต่ว่ามันก็มีความอันตรายแฝงอยู่ เช่นของความปลอดภัย ถ้าเด็กๆหรือว่าเป็นลูกคนป่าต่างๆที่มาอยู่ที่นี่แล้วมีความซน เนี่ยทุกคนผมกลัวจุดนี้แหละ จุดที่ทำให้พวกเขาต้องสูญเสียหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องปรึกษากับเด็กแล้วก็กับคนป่าด้วย ต้องคุยกับเขาว่าเขาเห็นด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้ามากันหมดเลย ก็คงจะมีความเสี่ยงแน่ๆกับน้องๆหนูๆที่ยังเล็กอยู่อะทุกคน สูงมากพี่ ดูความสูงของหน้าผา โคตรชันเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันสวยมากๆ มันโคตรสวยเลยพี่ซีจริงๆนะทุกคน ก็ถ้าไม่อยากเข้าอยู่ข้างบน ก็อยู่ข้างล่างนี่ก็ได้นะ แต่ว่าต้องระวังเรื่องของน้ำ เราไม่รู้ว่าฝนจะตกวันไหนยังไง เราไม่รู้ว่าน้ำจะมาแรงช่วงไหนบ้างในป่าเนี่ยอันตรายอย่างข้างล่างก็อยู่ได้ใช่ปะสามารถทำที่พักได้นะข้างล่างนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเป็นที่พักได้เหมือนกัน มีปิดน้ำนะทุกคนนะ <coughs> ถ้ากลัวจากข้างบนกลัวจะเกิดอันตรายกับพวกน้องๆที่ตัวเล็กๆกันนะ ก็ให้อยู่ข้างล่าง ทุกคนหรือว่าผมจะไปจุดนั้นวะ จะไปดูที่พักจุดที่เป็นที่ผมเดินผ่านมาใต้ต้นไทรที่มีหินเยอะๆเจอไหม ตรงนั้นก็น่านะทุกคนน่าอยู่นะใต้ร่มไม้อะแล้วก็มันค่อนข้างจะปลอดภัยกว่าจุดนี้นะผมว่า ตรงนี้ก็โอเคนะ ใต้ร่มไม้ แต่ว่ามันเป็นที่ เนี่ยที่ต่างระดับอะทุกคน มันเป็นเอียงๆอะองศาพื้นมันเอียง หรือผมจะไปดูตรงจุดนั้นก่อน จุดที่เป็นใต้ต้นไทรต้นนั้น ที่มีหินเยอะๆแล้วก็ที่ผมผ่านมาเมื่อกี้ น่าจะโอเคนะผมว่า พี่ FC คอมเมนต์บอกได้นะว่าเราควรจะหาให้เขามาอยู่ตรงนี้ไหม ช่วยกัน บอกกันได้นะทุกคนนะ โอ้ ตรงนี้สวยมาก น้ำน่าเล่นมากนะทุกคน สวยมาก เดี๋ยวขอนั่งพักก่อนแป๊บนึงนะ เดินขึ้นเดินลงรู้สึกเริ่มเหนื่อยแล้วทุกคนผมไปพักใต้ร่มไม้นั้นก่อนดีกว่า โอ้ โอ้ อากาศมันร้อนไวมากนะ แป๊บเดียวก็ร้อนขึ้นมาเลยทุกคน ตรงนี้ก็สวยนะ แต่ที่แคบไปหน่อย ผมขอนั่งพักก่อนสักแป๊บนึงนะพี่ FC ทุกคนตอนนี้ยังมีลูกไทรเหลือนี่หว่า โอ้โหมันเย็นมากเลยทุกคน อากาศเย็นมากเลยเนี่ย อยู่ใต้ร่มไม้ทุกคนอากาศดีมากเลยอ่ะ โอ้ รู้สึกถึงความธรรมชาติที่แบบ มีพวกน้ำตก ล้อมรอบนะ ใต้ร่มไม้เย็นๆอย่างเงี้ยโอ้โหดีมากเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูด้านบนนะ จุดที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้ที่ มองเข้าไปแล้วเป็น แผ่นหินแล้วก็เป็นพื้นที่โล่งนะอยู่ใต้ร่มไม้ต้นไม้ใหญ่ ผมไม่รู้ว่าต้นนั้นต้นไทรหรือเปล่านะ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูกันแล้วก็ไปดูว่ามันโอเคเปล่าในการทำที่พักหรือว่า จะเป็นที่พักให้กับ เผ่าคนป่าของบาลูอ่ะจะเหมาะสมหรือเปล่านะ ไปทุกคน ไปกันต่อดีกว่า เดี๋ยวจะเสียเวลามากเกินไปผมต้องไปบอก เรื่องนี้กับเล็กแล้วก็ คนป่าอีก ตัวอะไรวะ มันมีตัวอะไรลงมาข้างล่างเมื่อกี้ ทุกคนครับผมเจอตัวอะไรสักอย่างอะ ลงมาจากข้างบนนะ มันเลื้อยลงมานี่นะ พังพอนหรือเปล่าวะ ดูเหมือนตัวจะใหญ่ๆอยู่นะ เพราะตอนนี้ผมรู้สึกผมจะเจอ พังพอนตัวนึงอะตัวใหญ่มาก มันน่าอยู่แถวรูข้างบนอะมันจะมีรูตามช่องไม่ก็เม่นนะทุกคน ไม่พังพอนก็เม่นอะ อาจจะเป็นพวกเม่นก็เป็นได้เพราะว่าดูเหมือนตัวจะ ดำๆขาวๆนะ ไวมาก งั้นเดี๋ยวผมไปข้างบนดีกว่านะ ไปดูพื้นที่ต่อ จะได้เสร็จไวๆ เสียวลื่นนะหินมันลื่นมากผมว่า มีพวกตะไคร่นะ โอ้ ขี้นกเยอะมากคนเจอไหม นกมากินลูกใส่ตรงนี้ไง ไปเดี๋ยวพาทุกคนไปดูจุดที่ ผมเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะที่คิดว่า เป็นที่โล่งอยู่บนแผ่นหิน บริเวณด้านหน้าฝั่งนู้น แล้วก็ อยู่ใต้ร่มไม้ตรงนี้นะ ต้นใหญ่มาก ไปผมไปดูกันทุกคน ว่ามันจะเป็นที่พักให้กับคนป่าได้หรือเปล่านะจุดนั้น ถ้าได้ก็แจ๋วเลยทุกคน นี่ ต้นนี้สวยมากทุกคน อ๋อนั่นไงถือว่านกเยอะมากินลูกไม้ต้นนั้นนี่เองแดงๆใช่ไหม นั่นนกกำลังบินเลย ไปดูกัน โอ้ ผมพาพี่ FC ไปดู จุดที่ผม คิดว่าเป็นที่พักให้คนป่าได้แล้วกันนะ ก็อยากให้พี่ FC ช่วยกันคอมเมนต์บอกได้ว่าโอเคหรือไม่โอเคนะ ได้หรือไม่ได้นะทุกคนนะ ตรงนี้ก็สวยดีทุกคนใช่ปะ ธรรมชาติดีมากเลย น้ำไหลผ่าน น้ำไม่โคตรใสพี่ดิ น้ำใสมาก โอ้ ก็สวยมากนะธรรมชาติมากๆเลยดูดิ โอ้โหสวยจัดเลยอะ ทุกคนทุกคนเฮ้ย พี่เจออะไรไหม ทุกคนเจออะไรไหมอะ ผมผ่านไปผมตกใจนะ เหมือนมีคนนั่งอยู่งั้นนะเจอไหมเจอไหม เจอไหม ผมเหมือนเจอคนผมยาวนั่งอยู่งั้นทุกคนเจอไหม ตอนขาไปผมไม่เจอนี่ผมก็แพนกล้องไปดูอยู่ตอนขาไปอ่ะถ้าใครไม่เชื่อก็กลับไปดูย้อนหลังที่คลิปนะ ว่าผมผ่านมาผมไม่เจออะไรผมแพนกล้องเข้าไปนะ แต่ผมกำลังจะกลับมาดูรอบนี้ ผมกลับเจอหญิงสาวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมยาวมาก มันใส่ผ้าถุงเหรอแล้วก็ใส่ เป็นผ้า สีขาว มาดูใกล้ๆนะทุกคนนะ ใครมาทุกคน ผมยาวมากเลยอะ ผู้หญิงเหรอ สวัสดีครับ ยายปะวะ ท่านเป็นใครครับพี่เป็นใครครับพี่ ผมยาวมาก สวัสดีครับ อยู่บ้านอยู่ไหนครับ ชี้อะไรวะนะ ตรงไหนอะไหนบ้านเขา ต้นไม้ใหญ่นี่เหรอ บ้านของคุณอยู่ไหนครับคุณ ฮะ อะไร เขาอยู่ที่นี่เขาบอกงี้ เอ้า แปลกแล้วเขาบอกเขาอยู่ที่นี่ทุกคน อะไรอะ อะไรนะครับ เป็นคน ท่านเป็นคน ไม่ใช่ผี แล้วอยู่ได้ไงอะไม่เห็นมีบ้านเลยครับ แล้วเขาเป็นใครอะ แล้วเขาเป็นใครอะ แล้วอยู่คนเดียวเหรอครับ แล้วพ่อแม่อะ ไม่มี เอ้า เอาไงดีวะทุกคนผมก็ตกใจที่มาเจอนะ แล้วเขามาอยู่ได้ไงวะเนี่ย แล้วผมอยากรู้ว่า มาตั้งแต่ตอนไหน ผมไม่เห็นรู้เรื่องผมมารอบแรกผมไม่เห็นเจอเลยครับ ผมผ่านมาผมไม่เจออะไรเลย เพิ่งมา อะไรวะ ทุกคนผมก็ ไม่อยากจะตอบพูดกันมากมาย ผมไม่รู้เขาเป็นใคร เอาเป็นว่า ผมไม่ขอยุ่งดีกว่านะ ผมขอกลับดีกว่าแล้วก็ เดี๋ยววันอื่นค่อยพาเล็กมานะ ผมมาพิสูจน์ว่าเจอเขาอีกหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนที่อยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้คือวิญญาณหรือเปล่าที่สิ่งสถิตอยู่ที่นี่หรือเปล่าต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ยเจอปะ เนี่ยที่ผมส่องให้ดูอะ งั้นผมกลับครับ ผมไม่ขอยุ่งนะครับ ผมจะไม่ถามอีกแล้วครับ ผมกลับแล้วครับ ผมมาหาที่พักให้กับ คนป่าครับ ผมกลับไปทุกคนผมไม่อยากรู้นะว่าเขาเป็นใครหรือว่าผมไม่อยาก คุยกับ เขาในทางที่แบบ ยังไงอะ ให้เขารู้เรื่องราวของผมมากไป ผมขอตัวนะครับ ไปก่อนกลับดีกว่า